สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมก็มากับน้องมั่งมีอีกแล้วนะครับ เราจะมาเช็คชะตาของท่านนะครับในช่วง ในช่วงที่ดาวพระอังคารจะโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดยิ่งใหญ่รุนเรืองรุนแรงรุ่งเรืองที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศี กรกฎอิทธิพลของดาวพระอังคารที่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะจะให้คุณ กับดวงชะตานะครับอย่างไรนะครับหรือ ส่งผลเสียอย่างไรนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะก่อน ก่อนวันที่แปดเมษายนเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องท้าทายมีเรื่องให้มีอุปสรรคปัญหามีเรื่องให้เกิดภาวะ มารบกวนทางจิตนะมีบางอย่างมารบกวนทางจิตมีการต่อสู้กับวิถีจิตมีการต่อสู้บางอย่างกับจิตใจตัวเองนะครับค่อนข้างเยอะนะครับจะเกิดขึ้นกับคุณ นะครับหานั้นต้องบอกว่าแปดเมษายนไปปีนี้เนี่ยเป็นปีที่จะเริ่มรุ่งเรืองเริ่มดีขึ้นดวงขยับดีนะดวงจะมีโอกาสเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนมุมวงล้อของดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนไป ระดับการหมุนมันจะเปลี่ยนไป นะครับจะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนหลังแปดเมษายนนี้นะครับให้คุณเอาคำพยากรณ์ตรงนี้ไปเป็นเครื่องจูงจิตใจสำหรับท่านใดที่มีปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตเยอะ นะครับจะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับแต่ผมจะทายก่อนในช่วงระหว่างนี้ยี่สิบแปดกุมภาไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปด อ่ายี่สิบแปดกุมภาถึงหกเมษายนโดยประมาณนะครับว่าจะเกิดสิ่งใดต่อดวงชะตาในช่วงพระอังคารยกเข้าไปอยู่เรือนเสาทำมุมจตุโกณกับดาวมฤตยูนะครับ นะต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศี กรกฎในเรื่องของการเงินนะครับจะต้องบอกว่าการเงินการทองของคุณ ในช่วง นี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนานะครับจะต้องบอกว่า อาจจะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่จะมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ ในดวงเนี่ยบอกว่าจะมีเหตุการณ์ให้ มันมีเหตุการณ์ให้จ่ายกับการเดินทางจ่ายไปกับสุขภาพนะหรือว่ารวมไปถึงจ่ายกับหนี้เก่าๆก็ว่ากันไปนะครับคือจะมีสิ่งมาริดรอนเสียเงินเป็นก้อนๆเวลาได้มาก็อาจจะหมุนไปในเรื่องของการจ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องรอบคอบในกิจกรรมในการใช้จ่ายใช้สอยนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวนั้นเหวี่ยงให้คุณมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ ถ้ามีแผนเสียเงินเป็นก้อนๆที่เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เสียแล้วได้ของตรงนี้ก็เสียออกไปก็ดีกับดวงชะตาแต่ถ้าไม่มีแผนเนี่ยต้องระวังนะนะครับควบคุมรายจ่ายอาจจะยากหน่อยอาจจะมีเรื่องมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์บั่นทอนเงินบั่นทอนดวงชะตา นะครับ เป็นอิทธิพลของแรงเหวี่ยงของดวงดาวนะครับที่จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินนะครับอันนี้คำพยากรณ์มีผลถึงหกเมษายนฉะนั้นแล้วเนี่ยอันไหนมันยังไม่ได้เกิดมันจะเกิดก่อนหกเมษายนที่ผมพยากรณ์นี้นะนะครับคุณจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือทางการเงินได้เงินจากผู้ใหญ่นะบางท่านได้เงินจากสถาบันทางการเงินหรือได้รายการสนับสนุนช่วยเหลือบางสิ่งเรื่องการเงินแบบลับๆหรือว่ามีโอกาสที่จะ ได้เงินบางสิ่งมาแบบคาดไม่ถึงนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศนะครับคุณจะเริ่มมีมุมที่ดีโดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโอกาสที่ดีในการรับเงินนะครับมีโอกาสที่ดีในการได้เงินมีโอกาสที่ดีขาดเงินยังได้เงินยังมีคนช่วยหรือว่ายังมีโอกาสที่จะหาเงินได้ นะครับหรือว่ามีเงินโฟเข้ามือมา เป็นช่วงจังหวะที่นะครับจะมีแรงเหวี่ยงนะโดยเฉพาะกลางเดือนมีนาไปจะมีแรงเหวี่ยงทำให้ได้เงินเพิ่ม นะมีโอกาสเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มนะครับ นะแต่ว่ามันดีในเชิงของการช่วยเหลือสนับสนุนหรือว่ามีคนมาช่วยให้ได้เงิน นะมีสมมติคุณค้าขายมีคนมาช่วยให้ได้เงินก็คือหมายถึงมีคนมาแนะนำให้ได้เงินนะครับมีลูกค้าบอกต่อ นะครับถ้าคุณทำ กิจกรรมอะไรใดๆเกี่ยวกับการที่จะแบบไกล่เกลี่ยทางการเงินก็จะมีความสำเร็จนะครับการไกล่เกลี่ยประเด็นเรื่องเงินการต่อรองเรื่องเงินนะครับต่างๆตรงนี้การขอหยิบยืมเงินใครนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการที่จะแบบดำเนินการใดๆทางการเงินนะครับน่าจะมีมุมที่ดีนะครับตั้งแต่กลางเดือนมีนาไปนะครับไปถึงเมษาเลยนะครับจะมีโอกาสที่ดีในการได้เงินอยู่นะครับ มันแปลว่าจะได้เงินแบบคาดไม่ถึงได้เงินแบบลับๆได้เงินแบบไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมหรือว่าได้เงินบางอย่างมาแบบคาดการไม่ถึงว่าจะได้มามันกลับได้มาแบบ ไม่ได้คาดการล่วงหน้านะครับนะท่านใดที่รอเงินจากเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานหรือร่วมกันถึงเงินจากญาติก็จะได้บางท่านได้เงินจากญาตินะ จากญาติพี่น้องนะครับหรือว่า ท่านใดที่มีงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะครับจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามานะครับจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามาแน่นอนนะครับ นะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ จะมีโอกาสที่จะได้รับของมงคลของศักดิ์สิทธิ์ของมีค่าที่เกี่ยวข้องกับทางจิตบางท่านได้ศึกษาศาสตร์ทางจิตบางท่านได้ศึกษาศาสตร์แปลกใหม่ มันแปลอย่างหนึ่งว่าได้เรียนรู้วิถีจิตใจตัวเอง ได้ไปขอพรได้ไปกราบไหว้สวดมนต์ขอพรหรือได้ไปยังที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือสถานที่เกี่ยวข้องกับ แบบโบราณวัตถุนะครับก็ได้แล้วก็รวมไปถึงว่าจะต้องระวังการปะทะการทะเลาะเบาะแว้งการโต้แย้งจากงานนะครับหรือว่ามีเรื่องอึดอัดใจทางการงานเกิดขึ้นการ ที่จะมีคนเอางานมาป้อนให้คุณทำนะครับหรือโยนงานให้คุณตรงนี้นะครับนะมากๆนะครับมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาหรือมีงานจำนวนมากมาให้ทำเพิ่ม มันเกิดเรื่องเครียดเรื่องงานก็เกิดขึ้นได้แต่การงานของคุณทำอะไรต่างๆจะสำเร็จและมีลาภผลบางท่านได้จับโครงการใหญ่ นะครับ งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่นะครับท่านใดที่ รอการเปลี่ยนงานครั้งใหญ่นะครับตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็จะเกิดสิ่งที่ดีหรือบางคนมีแนวความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงต่างๆมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับนะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยจะได้ของมีค่า โดยเฉพาะกลางเดือนจะได้ของมีค่าได้ของสวยงามได้ ของใหญ่เข้าบ้านได้โซฟาเฟอร์นิเจอร์ของเข้าบ้านหรือว่าได้ ได้ของที่พึงพอใจทางจิตทุกประเภทนะครับจะมีโอกาสได้เข้ามาด้วยนะครับ มีแนวความคิดอยากจะเกิดโปรเจกต์ใหม่มีแนวความคิดอยากจะทำงานใหม่มีแนวความคิดอยากจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมีแนวความคิดบางสิ่งนะครับที่จะริเริ่มสิ่งต่างๆใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ การดำเนินงาน ต่างๆอาจจะมีแฟนมีคนรักมาร่วมมาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจในช่วงนี้ หรือว่าการมีปัญหาใดๆนะครับในชีวิตในกิจกรรมต่างๆอาจจะมีแฟนมีคนรักหรือว่ามีเพศตรงข้ามนะครับมาขอมาแบบเข้ามาเกี่ยวพันนะหรือคุณจะมีโอกาสที่จะไปปรึกษาผู้อื่นนะครับเอางานเนี่ยเอางานเราไปปรึกษาใครบางคนเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือดีบางท่านเจอมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวกับงานหรือบางท่านเกิดงานเป็นหมู่คณะเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับนะรวมไปถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะ เอางานเนี่ยนะครับไปขอคำปรึกษาจากคนในครอบครัวหรือบางท่านเกิดงานร่วมกับญาติพี่น้องก็ได้ในช่วงนี้นะครับนะทำอะไรต่างๆทางการงานยังมีคนช่วยหรือว่ามีคนมาแนะนำช่วยเหลือให้คำปรึกษาเรื่องงานก็ได้นะครับแต่ว่ามีเรื่องเครียดเรื่องงานได้นะในช่วงนี้นะครับงานจะมากขึ้นนะบางท่าน นะอาจจะพยายามสร้างงานที่เป็นช่องทางรายได้พิเศษนะครับแต่ว่าจะมีเหตุการณ์ให้คุณใช้กล้ามเนื้อใช้แรงนะครับมากขึ้นใช้กล้ามเนื้อใช้แรงกายมากขึ้นมีความวิริยะอุตสาหะถึงแม้ไม่อยากจะทำแต่ก็มันทำให้ร่างกายให้กล้ามเนื้อมันจะมีเหตุการณ์ให้กล้ามเนื้อให้ร่างกายขยับมากขึ้นนะครับในการดำเนินงานในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่คุณจะดำเนินไปนะครับนะคุณจะมีโอกาส ตรงนี้เข้ามานะครับแต่ว่า ต้องระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับคนที่อายุมากกว่านะครับผู้ใหญ่ที่ทำงานต่างๆก็ต้องระวังมีปัญหา นะครับแต่ว่า ระวังผู้ใหญ่เพ่งเล็งมองไม่ดีนะครับหรือว่าคนอื่นบางทีเป็นคุณไปปรึกษาบางทีเขาไปพูดลับหลังคุณนะครับ นะตรงเนี้ยระวังคนเลื่อยเก้าอี้หรือว่ามีคนแบบ ทำให้คุณเสียชื่อหรือว่ามันเป็นลักษณะที่ว่ามีคนแบบคอยเพ่งเล็งคุณนะครับระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยด้วยในช่วงจังหวะนี้ แต่การเปลี่ยนผ่านงานครั้งใหญ่นะครับโดยดาวอังคารจะยกมาลักษณะนี้นะครับนะแล้วก็จะมีดาวราหู ยกย้ายเข้าสู่เรือนการงานตั้งแต่สามสิบมีนาไปหนึ่งปีครึ่งนะครับจะต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกิจกรรมชีวิตมันต้องมีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับช่วงนี้ให้ระวังการทะเลาะกับแฟนการทะเลาะกับคนรักสำหรับคนมีคู่หรือว่า มันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้นะ การทะเลาะกับเพศตรงข้ามการทะเลาะกับบุตรบริวารหรือคนการศึกษาต่ำกว่าหรือคนตำแหน่งหน้าที่น้อยกว่า นะก็ได้นะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ เลขเกี่ยวกับคนรักออกสลากเลขเกี่ยวกับบุตรบริวารให้โชค นะครับแล้วก็เลขเกี่ยวกับ บ้านกับรถก็ได้นะครับนะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับให้โชค นะครับแต่ว่าในดวงชะตาท่านใดที่ เกิดกรกฎเนี่ย นะก็ทำอะไรบางอย่างนะในชีวิตเนี่ยในช่วงนี้ให้ให้รอบคอบนะครับต้องช้าๆลงขับรถอย่าประมาท ระวังเดินอยู่ในบ้านดีๆเตะนู่นชนนี่นะครับกล้ามเนื้ออักเสบนะครับข้อพลิกเอ็นพลิกหรือว่ามีเหตุการณ์ให้เกิดบาดแผลเลือดออกตามร่างกายนะครับถ้ามีแผนทำฟันตรงนี้แก้ดวง นะไม่เช่นนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะที่ผมทายเนี่ยก่อนถึงหกเมษายนเนี่ยให้คุณระวังการมีปากเสียงการถูกโต้เถียงอย่างรุนแรงหรือมีคนมาทำให้ฉุนเฉียวหรือคนมีคนมาฉุนเฉียวใส่คุณหรือมีคนมาทำให้คุณฉุนเฉียวก็ได้นะครับตรงนี้นะก็การปะทะต่างๆเกิดขึ้นกับคุณการปะทะต่อหน้าหรือการปะทะทางจิตใจนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาหัวร้อนนะครับ นะตรงนี้นะครับจะได้ไปในที่พึงพอใจทางจิต นะท่านใดที่รอการดำเนินการอะไรต่างๆนะครับในช่วงนี้เกี่ยวกับการงานนะครับคุณจะมีโอกาสสำเร็จเช่นคุณอยากจะเปลี่ยนงานอยากย้ายงาน อยากจะหางานอยากจะบุกเบิกกิจกรรมต่างๆน่าจะมีมุมที่ดีแต่ว่าในช่วงนี้ ศัตรูถ้ามี นะครับคุณจะต้องห่างเหินเข้าไปหรือเขาห่างเหินคุณไปศัตรูตายจากหรือคุณตายจากศัตรูคือในดวงศัตรูแพ้ภัยนะครับ แล้วก็ในดวงชะตาบอกว่าจะมีเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนต่างจังหวัดได้พูดคุยได้ ปรึกษาหารือหรือติดต่อเข้ามาปรึกษาหารือคุณกันมากขึ้นนะครับมีความสำเร็จบางสิ่ง เกี่ยวกับเพื่อนต่างทันต่างถิ่นต่างจังหวัดโดยเฉพาะหลังวันที่สิบแปดมีนาไปหนึ่งเดือนเต็ม นะครับช่วงนี้การติดต่อมิตรทางไกลนะครับการเดินทางไกลจะมีโชคแต่ว่าช่วงสองมีนาไปจนถึงสิบเจ็ดมีนาคมเนี่ยนะครับให้ระวังการรับปากกับเพื่อนการรับปากกับผู้ใหญ่หรือการไปพูดอะไรกับผู้ใหญ่การไปพูดอะไรให้คนอื่นฟัง นะครับมันจะถูกคุณอาจจะถูกมองไม่ดีนะครับระวังการนัดหมายการวิ่งเต้นเกี่ยวกับเอกสารทุกรูปแบบการดำเนินการเกี่ยวกับการเอกสารทุกรูปแบบก็ต้องรอบคอบวัยเรียนวัยศึกษาหรือท่านใดที่ทำงานมีการสอบอะไรต่างๆนะครับก็ต้องทบทวนให้ดีเพราะว่า มุมของดวงดาวเนี่ยนะครับ เอกสารผิดพลาดนะครับหรือทำอะไรต่างๆมันมัก มันมักเสียหายเกี่ยวกับเอกสารการติดต่อนะครับระวังการขีดการเขียนการเซ็นการจดบันทึกท่านใดทำอะไรเกี่ยวกับเอกสารอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับจัดเก็บให้เป็นระบบหรือว่าการ พิมพ์อะไรต่างๆนะครับก็ต้องระวังการเขียนผิดจดผิดหรือทำซ้ำมันจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะครับ นะฉะนั้นเรา นะให้รอบคอบนะเรื่องของเอกสารใบอนุญาตทุกประเภทตั้งแต่สองเมษายนเอ้ยสองมีนาไปจนถึงสิบเจ็ด มีนาคมแต่สิบแปดมีนาไป นะครับดวงชะตาดำเนินการใดๆกับเอกสารใบอนุญาตนั้นมีความสำเร็จการติดต่อทางไกลเกี่ยวกับเอกสารเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่การเงินคุณจะขยับดีแน่นอนหลังกลางเดือนมีนาคมนะครับคุณจะมีโอกาสได้เงินแบบคาดไม่ถึง นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ นะในดวงชะตาเนี่ยท่านใดสนใจดวงพิชัยสงครามนะแบบนี้สวยๆนะครับให้ผมเขียนให้เนี่ย จะมีคาถาอิติปิโสรัตนมาลาล้อมรอบดวงชะตาของท่านนะครับนะก็คือเอาดวงท่านและวันเดือนปีเกิดของท่านมาผูกดวงเป็นจักรราศีนะครับแล้วก็เขียนล้อมรอบด้วยอักขระยันต์โบราณเป็นอิติปิโสตามะอิติปิโสรัตนมาลาล้อมรอบอุณาโลมแล้วก็อิติปิโสแปดทิศแล้วก็จะมีตัวเลขจากการคำนวณดวงชะตาของเรานะครับแล้วก็อุ้มด้วยคาถา อักขระยันต์โบราณนะครับนะก็คือตัวเลขบัลลังก์ทั้งห้ามีตัวเลขนะนะครับไม่ว่าเป็นภูมิโมวุโธชีโวสุโกเสาลาลาหูเกมฤตยูเป็น ตัวเลขจากการคำนวณนะครับโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงมีหลักอินทผาสบัตจันทร์ซ้ายมือขวามือตรงเศวตฉัตร นะครับซ้ายขวาตรงนี้นะครับแล้วก็มีชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับเกิดวันอะไรเลิกอะไรอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เป็นแผ่นเคลือบ พลาสติกให้ด้วยเป็นกรอบกระจกนะครับนะสีทองนะครับนะตั้งโต๊ะได้ห้อยตามบ้านได้ห้อยหิ้งพระได้นะครับนะท่านใดสนใจนะครับอยากให้ผมเขียนให้เป็นดวงชะตาเฉพาะบุคคลไม่ได้เขียน